สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับผม ได้มีโอกาสนะครับมารับรถนะครับ อ่าปีห้าสามเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดหก จี นะครับผมราคาไม่ถึงแสนนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถขับดีนะครับผมคันนี้นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับหารถไปใช้นะครับราคามอเตอร์ไซค์นะครับ สภาพดีนะครับผมก็สีมีตำหนินิดหน่อยนะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไอ้วิทยุตัวนี้ผมเดี๋ยวผมหาใส่ให้ใหม่นะครับผม ที่บ้านมีเยอะแยะ นะครับเกียร์ออโต้นะครับเนี่ย ตัว G ถุงลมลินะถุงลมนิรภัยคู่นะครับผม ซ้ายขวาเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับผมก็นี่ ตอนนี้ผมขับจากชลบุรีนะครับมาถึงอ่า อะไรนะอ่าวัฒนานครนะครับผม เป็นตัว G นะครับผม ไม่มีที่จอดนะครับพอดีเจ้าของออกรถใหม่ไม่มีที่จอดนะครับก็ขายให้ผมมาครับผม แกบอกว่าเก็บช่วงล่างมาใหม่หมดเลยนะครับ ขับดีมากนะครับเหมือนรถบ้านเลยนิ่มแน่นด้วยนะครับผมนี่ นะครับประมาณนี้ที่ผมขับนะครับผม ก็เป็นถุงลมนิรภัยคู่นะครับ หนึ่งจุดหก จี รุ่นนี้ไม่ค่อยมีนะครับ หายากมากนะครับตัวตัว หนึ่งจุดหก จี ปี อ่าห้าสามนี่นะครับผมเครื่อง สาม แซด นี่นะครับ โอ้เครื่องยังสภาพดีเลยนะครับผม แกบอกว่าแกซื้อมาสามปีแกก็ไม่ได้ใช้รถซื้อมารถซื้อช่วงปีหกสามนะครับคันนี้นะครับผม คนเราก็ มีเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตแต่ละบุคคลครับผมก็ ใช้เบื่อแล้วก็ขายออกใหม่ก็มีนะครับไม่มีที่จอดก็มีไปนอกก็มี นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนี่ก็ไม่ได้ทานข้าวนะฮะก็ร้อนในนะครับปากเป็นแผลนิดหนึ่งตอนนี้ก็กำลังแห้งนะครับผม เวลา มาซื้อรถถ้ากินข้าวไม่ตรงเวลาก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะครับผมร้อนในเข้าที่ อ่า เนี่ยริมฝีปากเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมคันนี้นะครับ ปีห้าสามเกียร์ออโต้นะครับ นะครับ เป็นถุงลมนิรภัยคู่เบรก เอ บี เอส อ่าเจ้าของเขาบอกว่าเปลี่ยนระบบเบรกมาใหม่ทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับช่วงล่างก็ทำใหม่นะภาษีก็เพิ่งต่อมานะครับผม แกก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับมันอยู่แต่ที่ทำงานนะครับผม ก็ไปซื้อรถรถใหม่ก็ไปเชิงว่าใหม่นะเป็นรถมือสองราคาเจ็ดแสนนะครับที่เขาไปซื้อมานะครับ ก็ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับเกี่ยวกับรถปลดป้ายก็ทักมาหาผมนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผม มาดูรถนะครับมาทดลองขับได้นะครับที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาขับรถได้มาลองทดทดลองขับได้นะครับที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ทุกประเทศนะครับ อย่าลืม มาชมกันก่อนนะครับได้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การอุปการะทางเพจ นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับผม ท่านใดที่ ยังรักในรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับยังชื่นชอบในการทำงานของผมก็ นะครับอย่าลืมช่วยอุปการะหน่อยนะครับผมนะฮะ มีเงินเยอะแยะเท่าไหร่ก็ไปไม่ได้นะครับพี่น้องนะครับผม นะครับเป็นกำไรชีวิตก็แล้วกันนะครับหรือเป็นซื้อไว้ไปตกเบ็ดตกปลาก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ ถ้าหากท่านใด อ่า อยากได้รถแท็กซี่ปลดป้ายคันที่ผมขับอยู่เนี่ยนะครับก็นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ก็ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ ถ้ารถไม่ดีก็คงวิ่งมาไม่ได้ขนาดนี้นะพี่น้องสามปีนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมทางช่อง YouTube นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกดเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับผม นะ คำพูดไม่สุภาพประการใดทางเพจกับผมจักรินรถปลดป้ายนะครับต้องกราบขอโทษพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับในจุดนี้นะครับผม นะชาคำพูดไม่เรียบร้อยหรือประการใดฟังไม่ได้หูก็ ทางเพจต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องคุณพี่คุณพ่อทุกท่านเลยครับผม นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่นะครับก็สำเนียง แต่ละ อย่างมันไม่เหมือนกันเนาะนะครับผมพี่น้องต้องเข้าใจทีนี้ก็ขายยากๆฝืดๆนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับน้ำมันแพง นะครับหาเงินยากนะครับผมก็เข้าใจนะครับผม พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับราคาไม่แรงสำหรับคันนี้ก็ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม เก้าหมื่นเก้าพัน วิทยุตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับมีที่บ้านอยู่นะครับ นี่นะครับผม เกียร์นิ่มนะครับนะครับช่วงล่างแน่นเลยนะครับผมขับดีมากนะฮะ อันนี้อยู่ช่วงประมาณนี้นะครับผม ก็ขึ้นไปโดนดินแดงนี่แหละพี่น้องนะครับ <coughs> ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมโอ้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีมาบ่อยมากนะครับราคานี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในคันต่อไปนะครับถ้าหากมีมานะฮะช่วงนี้ก็จะพักการซื้อรถไว้ก่อนนะครับผมเพราะรถยังมีอยู่ สี่ห้า คันนะฮะยังไม่ได้มีใครจองเลย สำหรับคันนี้ผมก็ นะครับแค่ขออนุญาตขายแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม หนึ่งจุดหก จี ปี ห้าสาม นะครับผมเครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้ได้เลยนะครับรถ นะครับรถเดิมๆนะครับผมคันนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ